ถ้าว่าฟันดีๆก็กินทั้งเปลือกเลย
กล้วยป่ากล้วยป่ากับกะปิ อาหารชาวเลเนาะ
พริก
<laughs> ไหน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 
ชาวบ้าน
อาหารชาวบ้าน ไหนเอากล้วยป่ามาจิ้มชมหน่อยดิคะ
พริกข้าวมี
อ๋อคุณป้าเขามีพร้อม เอากล้วยป่า
นั่นของลุงรักท่านน้ำพริกกระตำมาตะบานเข้ามา
จานโต
อือหือนี่คือ
กินหวาน
กล้วยป่าแล้วใบมันเป็นยังไงอ่ะ
ใบก็เหมือนกล้วยเรานี่แหละ
กล้วยป่าเนี่ยแล้วมันเหมือนกล้วย
สวัสดีทุกคน
คล้ายๆนี่คล้ายๆกล้วยไข่ใบมันน่ะ
อันนี้กล้วยป่า กล้วยป่านี่เอาไปกินกับกะปิเหรอเอาอิ่มแล้วเหรอไม่กินโชว์หนูเลย
นู่นนู่น กิน
อ๋อ อาหารชาวเลของเรานี่ง่ายจริง ๆ เลย ดูดิ กินง่าย
โอ้เรื่องครับผัก ปลามีแล้วผักไม่มี
ๆ นี่ เอากล้วยนี้นะจิ้มลงไปในกะปิเนาะงงเลยเนาะไม่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วเอาแล้วมีเบียร์อะไรมาแล้วนะลุงโต
ซื้อเหล้าหรือซื้อเบียร์มาใส่จนเย็นเจี๊ยบไปดู
นี่ จิ้มลงไปในนี้
ไม่ได้แช่เย็นไม่ได้เราขาวมันอย่างนะ
กล้วยป่าจิ้มกะปิเพิ่งเคยเห็นเนาะ
ปีกะปิอร่อยนะ
เนี่ย
เอออร่อย
กล้วยป่าจิ้มกะปิ
เออมะเขืออะไรอร่อยนะ
เขือจิ้มกะปิ
อร่อยนะ
ปลาจิ้มกะปิ
นี่ กะปิกะปิลุงเขาตำเอง กล้วยป่าจิ้มกะปิ
อร่อยนะคนไม่เคยกิน
อันนี้มะเขือจิ้มกะปิ
จิ้มบอมเลยบอมแบบอย่างเงี้ย
เคยเจอเราขาวแช่เย็นเนี่ย
ไอ้นี่
แอบดูในชาม
กินมันได้
นี่ค่ะ
แช่เย็น
นี่อาหารริมเล
กินแบบนี้
เมาเนี่ยลุงโตมเราขาว แช่
ไม่เมาแล้วมันขมนี่
คนเลนี่เขาไม่ยุ่งยากนะเขาจิ้มจิ้มกะปิก็ได้แล้วเนาะ
เออนี่มันอยู่ไกล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหในกระทะนี่แอบเราไว้
ทอดไว้ปลาย่างแล้วก็ทอด จะทิ้งแล้วดิไว้ให้แมวมัน
ไว้ให้แมว